ทุกคนวันนี้มีโปรมาให้นะ ดูดีๆนะ ตอนนี้นะ ใครที่สมัครเป็นตัวแทนของสบู่กายานะ กายา 20 ก้อน ตรีชฎา 1 ซองนะ แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำใจ 1 ขวดเนี่ย ทุกคนก็จะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนบริษัทในเครือเจเนอรัสกรุ๊ปนะคะ โปรนี้คุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าเราจะได้สบู่กายาที่เป็นสบู่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้านะ ตัวสบู่กายาเขาจะก้อนละ29 บาทอยู่แล้วนะ โปรนี้จะได้ไป 20 ก้อนเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเซรั่มตรีชฎาไปด้วย 1 ซองนะ เซรั่มสำหรับลด กลิ่นลดเหงื่อนะคะ เซรั่มรักแร้แล้วก็ใช้ได้กับกลิ่นทั่วร่างกายเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่เป็นฝ้านะ เราก็สามารถแต้มตรงจุดที่เป็นฝ้าได้นะคะ เพราะเขาเป็น spot serum นะ นอกจากนี้นี่เลยน้ำปลาร้าตราน้ำใจนะคะ เนี่ยซื้อไปเนี่ยทำอาหารได้หลายเมนูเลยนะ แล้วพบกันนะคะทุกคน ถ้าเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวตาลิกาจะดูแลทุกท่านเองนะ เราจะ มีทีมสำหรับสอนการเรียนรู้นะ ในเรทของตัวแทนนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ